พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นภาคอีสานเนาะภาคอีสานของเฮาก็คือจะมีแบบ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นผักเป็นหยังเนาะ ก็คือ เนี่ย ของในสวนในบ้านในหยังเสียก็คือถ้าเป็น ตลาดนัดหรือเป็นหยังสิเขาก็จะมีตลาดนัดชุมชน ตลาดนัดหมู่บ้าน นะคะตลาดนัดก็จะเอาของหัวของสวนของป่าของหยังออกมาขายจั่งซี้นะ เออ ก็คือ เขาก็เลยเอิ้นเป็นว่าตลาดนัดนะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นภาคอีสานของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ผู้ใดมีหยังก็ออกมาขาย เป็นผักอีสานเป็นโน่นนี่นั่น คนก็เยอะนะคะ อันนี้ขนาดสายเลยนะ เนี่ยสายแล้วยายบลแบบ ตื่นมาสายมากเห็นปะ ก็จะมีอาหารการกินมีผักมี ผลไม้ เป็นของป่าเนาะเป็นเห็ดเป็นหงเป็นเห็ดอีหยังสิ อันนี้เป็นของหัวของสวนนะมาทุกคนเห็นบ่ คนก็เยอะนะคะนะขนาดสวยแล้วเด้นี่ อันนี้อยู่ในแบบเขาเอิ้นหยังนะปลาล้ำเออ ก็จะทำให้คนมาเซาแบบว่า อันนั้นเป็นข้าวมันไก่ ปูลาบก้อยซอยห่างพี่น้องจ๋าสดๆจากเขียง สดๆจากเขียง โอ้นี่ถามหาเธอพูด เดี๋ยวทักทายเพื่อนกันเด้อ
10 บาทหน้าตรงครับ10 บาทนะครับ
10 บาทพายเซ่เพิ่นว่า10 บาทพายเซ่พะนะทุกคน กานี่ซื้ออันนี้ไปให้แม่ฮันแหน่
10 บาทค่ะ
ซื้อไปให้ผู้เฒ่า ไปเดินต่อ เอาหยัง
ป้า แต่ที่เห็นแต่แหลบแตดอยู่ในคลิปมาถึงล่ะ
มาเมื่อวานนี่
ใจมึงอยู่มึงมานอนใจ
นอนอเมริกา
เตี้ย
แม่น
คุณเดล่ะ
คนหลายแฮงแต่ว่า เริ่มสิวายแล้วล่ะคนเริ่มสิวายแล้วล่ะ เอานี่ไปให้แม่
50 บาท
ไปซื้อเอาปลาไปไว้ให้แล้ว
เอาขึ้นขายเหมือนเหรออีหล่ะ
คนก็จะมันหลายเด้พี่น้องบ่มาเห็นหยังก็อยากเบิด แต่ว่ายังบ่กินบ่ได้บัดนี้เฮาบ่กินบ่ได้บัดนี้ เพราะว่าอาหารเขาเจ้าอาหารบ้านเฮาเนาะเราเบิ่งเห็ดพี่น้องเราเบิ่งเห็ดก่อน สิย้อนแสงนิดนึง กาไปเอา
หุ่นมันตั้งอยู่หุ่น
ไป ไปเอาปลาเด้อไปเอาปลาไปใส่ตู้ไว้ถ้าทอด ให้แม่ แล้วเบิ่งพี่น้อง จิ้งโก่ง จิ้งโก่งไข่ เห็นไหมพี่น้อง แม่กินก็หลายคนก็หลายขนาดสายแล้วนะนี่นะ นี่แหละตลาดแต่ละมื้อก็จะมีประมาณนี้ล่ะเอาอีกวะ <laughs> ถามหน่อไม้ว่าเอาอีกบ่ฉันเขาไปซื้อไว้เมื่อวานนี้ <laughs> มันไม่ได้กินอีกง่ายเด้
ปลาทูนึ่งพี่แต่ตัวใหญ่
ตัวเดียว50ใหญ่ก็ใหญ่โพดเนาะ เอาสองเข่งโลดกาไปไว้ซัวสิมาอีกเดี๋ยวเขาจ่ายให้
สองเข่ง
เออ เอา 2 3 3 5เอาสองใบลอย เอาอันนั้นคืนมา
อันนี้พี่เอานี่ไปคืนจ้ะ
ไป
เดี๋ยวเงินทอนนะพี่
ซื้อไปให้แม่แล้ว เราสิกินได้แต่ปลาว่าซั่นก็เลยซื้อปลา หน่อไม้พี่น้องเอ้ยของลาวของ อีสานเฮา อันนี้ตลาดนัดที่ไหนตลาดนัดบ้าน อ่างทองนะคะ บ้านอ่างทองตำบลลงลานอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นเอาไปใส่ตู้ไว้ไปหยังล่ะ
ก็ต้องไปเอาให้เมื่อยได้หลายกระดอก
เอาไปใส่ตู้ไว้เถอะ โลละ75 บาท
แม่มันเบิดก้อนแม่หมู เดี๋ยวอันนี้แม่ไปนะ
สนามรพชสนาม เขาเรียกว่าอย่างว่าสนาม ของหมู่บ้านสนามรัฐ สนามสาธารณะ แป้งน้อยกระป๋องน้อยๆพกไปหันไปไหนนะ พี่น้องสตอปกันเด้อเพลงสิเขา ได้กระจอกกระแจกได้ของใส่กระจอกกระแจกทุกคนจ้า ของใส่ ไปมานี่ ไปเสือหน่อไม้ไปยัดตู้ไว้เนี่ยกะ เสือหน่อไม้ไปยัดตู้ มัดเท่าใดบุญ